เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมข่าว T Sports เจ็ด ของเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณวิวกุลวุฒิวิทิตสาร ซึ่งเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวมืออันดับสองของโลกนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของการคว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ พัน นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องประเด็นอื่นๆ เข้ามาเพิ่มเติมอีก วิวกุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันมืออันดับสองของโลกชาวไทยที่เพิ่งปลดล็อกคว้าแชมป์ซูเปอร์ พัน ที่มาเลเซีย และขณะนี้เขาก็อยู่ในช่วงของการพักแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกออลอิงแลนด์ในเดือนมีนาคม แต่ว่าเขาก็ได้ มาพบปะกับแฟนๆ ที่อาคารนิมิบุตรในช่วงที่มีการแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์นะคะแม้ว่ารายการนี้เขาไม่ได้ลงแข่งขัน ได้เจอสื่อมวลชนรวมถึงทีมข่าว T Sports เจ็ด นั่นเองค่ะ เขาก็พูดคุยกับทีมข่าว T Sports เจ็ด ก็คือคุณกรีกทิพมาศผู้สื่อข่าวของเรานะคะเขาก็บอกว่ายอมรับว่ายังต้องปรับแก้อีกหลายส่วน โดยเฉพาะการ control ลูกในสนามให้ดีมากขึ้น ขณะเดียวกันนักแบดมินตันไทยในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ท้าทายหลังประเดิมทำผลงานคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย ส่วนเป้าหมายสำคัญต่อจากนี้ก็อยู่ที่ศึก All England ซึ่งเป็นหนึ่งรายการที่ยังไม่สามารถทำผลงานออกมาได้เป็นที่น่าพอใจ ปีนี้ตัวเขาก็หวังว่าจะทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุด ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของวิวกุลวุฒิวิทิตสารค่ะ
ช่วงนี้ก็เตรียมทั้งเรื่องสภาพร่างกายครับแล้วก็การ control ลูกในสนามให้ดีมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่า ในรายการซูเปอร์ หนึ่งพัน ที่มาเลเซียที่ผ่านมาเราก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคครับแต่ว่ายังยังต้องปรับแก้อีกอีกหลายส่วนเลยครับก็ออลอิงแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เรายังไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ออกมาเป็นที่น่าพอใจครับก็ปีนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีที่สุดครับผม ครับผมโอ้ก็ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งปีครับที่เป็นอะไรที่ท้าทายมากครับเพราะว่าเราเริ่มต้นปีด้วยด้วยด้วยแชมป์ซูเปอร์ หนึ่งพัน เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นขวัญและกำลังใจครับส่วนออลอิงแลนด์เนี่ยก็ เป็นรายการที่เก่าแก่เพราะฉะนั้นก็จะมีความ มีความกดดันมีความอยากอะไรหลายๆอย่างนะครับก็จะทำให้เต็มที่ครับผม คือจริงๆ ranking ก็ผมมองว่าสำคัญครับเพราะว่าเวลาจับสายออกมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นมือวางอย่างเงี้ยเราไปเจอไปเจอมือวางแข็งๆเลยเราก็ทำให้เราแบบ อาจจะอาจจะแพ้เร็วได้หรือว่าอาจจะทำให้เราใช้ร่างกายเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมองว่าการที่เรามี ranking หรือการ keep ranking ที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ
สำหรับผลงานของกุลวุฒิในศึก All England สี่ ครั้งหลังสุด จบที่รอบ สอง ก็คือรอบ สิบหก คนสุดท้ายนะคะ ปีนี้การแข่งขันแบดมินตันรายการ All England ระดับ World Tour Super พัน จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง แปด มีนาคมนี้ที่ประเทศอังกฤษค่ะ